ตำรวจบุกกองประกวด Miss Universe ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะหลังจากที่พบว่าทีมงานจากบริษัทแม่เนี่ยได้แอบให้นางงามครับถ่ายรูปโปรโมทสปอนเซอร์เป็นคาสิโนออนไลน์นะฮะซึ่งถือว่าผิดกฎหมายในประเทศไทยครับ อยู่กับผม Janlo Talks ครับวันก่อนนะครับมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นที่กองประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 นะครับที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีบอสณวัฒน์เป็นผู้ดูแล เมื่อมีทางทีมงานที่มาจากบริษัทแม่นะครับเป็นชาวเม็กซิโก ได้แอบให้นางงามนะครับมาถ่ายรูปโปรโมทกับป้ายสปอนเซอร์นะฮะระหว่างที่ทำกิจกรรมเก็บตัวกันอยู่ในโรงแรมนะครับแต่ประเด็นคือสปอนเซอร์นั้นเนี่ยเป็นคาสิโนออนไลน์ครับซึ่งถือว่ามันผิดกฎหมายในประเทศไทย แต่ว่าเหมือนเขาจ่ายเงินกับให้บริษัทแม่ไปแล้วนะฮะทางทีมงานก็เลยแบบเหมือนลักลอบ แอบให้นางงามมาถ่ายนะฮะทีเนี้ยบอสณวัฒน์ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องนะครับมีคนไปบอกพอลงมาดูปุ๊บรีบให้เช็คเลยเพราะว่าอันเนี้ยเหมือนไม่ใช่ป้ายสปอนเซอร์ที่บอสณวัฒน์รู้พอเช็คไปเช็คมาเอ้าโป๊ะเชครับเป็นคาสิโนออนไลน์จริงๆนะฮะทางโรงแรมก็มาตรวจสอบก็เลยให้รปภของโรงแรมเนี่ยนะครับไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยบุกกอง Miss Universe นะครับก็ได้เชิญตัวบอสณวัฒน์นะครับรวมไปถึงทีมงานจากเม็กซิโกไปสถานีตำรวจในฐานะผู้ต้องสงสัยนะครับคือตอนแรกเนี่ยพอตำรวจลงใช่ไหมฮะทีมงานของ เม็กซิโกเนี่ยก็พากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลยนะฮะก็เหมือนรู้ว่าผิดกฎหมายในประเทศไทยพอไปถึงสถานีตำรวจก็ยังมาโบยบอกว่าบอสณวัฒน์เนี่ยรู้เรื่องรู้เห็นเป็นใจด้วยนะครับซึ่งบอสณวัฒน์ก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็เคลียร์กับบอสณวัฒน์เรียบร้อยก็คือเชื่อว่าบอสณวัฒน์เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับแต่ก็กักตัวทีมงานเม็กซิโกเอาไว้นะครับแล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันอะไรใดๆไปแล้วก็บอกว่าทำสัญญานะครับว่าทีมงานทั้ง4คนเนี่ยจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับกองประกวด Miss Universe ที่ประเทศไทยอีกครับสุดท้ายการประกวดในประเทศไทยก็ยังคงดำเนินต่อไปได้นะครับแล้วก็บอสณวัฒน์เนี่ยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับบอกว่าเรื่องของสปอนเซอร์ที่เป็นคาสิโนออนไลน์นี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางบริษัทแม่ไปแล้วนะครับว่าพอรับมาปุ๊บเนี่ยถึงแม้เขาจะจ่ายเงินให้กับบริษัทแม่แต่ไม่สามารถเอามาโปรโมทที่ประเทศไทยได้นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับรับรู้เคลียร์กันไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็ยังคงส่งทีมงานนะครับแอบมาให้นางงามเนี่ย มาถ่ายรูปโปรโมทไปอีกนะครับเกือบแล้วนะฮะอันนี้คือเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศด้วยครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ